สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ครับกับ ช่วงสวยๆนะครับ ตามที่ลง นะครับ ภาพนิ่งไว้ว่า สิมาเว้านะครับ มาคุย นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรื่องอ้อยยักษ์เขียว นะครับ ที่หลายคนหรือว่าคนข้างเคียงผมนี่แหละครับ แปลงข้างเคียงหรือว่า พี่น้องเกษตรกร คนข้างเคียงผมที่เพิ่นบอกว่า อ้อยยักษ์เขียวนะครับบ่ให้ลูก โอ้ยบ่แม่นบ่ให้ตอ นะ หวนบ่ได้ตอนะครับ เพิ่นก็ปลูกคือกัน ลงทุนซื้อพันธุ์มาคือกันนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เพิ่นพ้อคือว่าตอสองบ่ได้ เนาะตอสองบ่ได้นะครับ เลยมื้อนี้นะครับ มีโอกาส นะครับ มาลงให้เบิ่งนะครับ มาเว้าสู่กันฟัง ว่ามันแม่นบ่ นะครับ จากการสัมผัสนะครับ จากการเล่น จากการปลูกนะครับ จากการเอามาลงในแปลงเจ้าของ มันแม่นบ่นะครับ มันบ่ให้ลูกให้ตออีหลีบ่นะ แต่สำหรับที่เห็นนะครับ ก็คือพี่น้องเหลียวเห็นนี่แหละ อาจจะย้อนแสงแหน่หน่อยเนาะ นะครับ ตอมันก็ขึ้นดีนะครับ เห็นบ่ แต่ว่า มันเป็นปกติอยู่แล้วแม่นบ่ครับ ของพันธุ์นี้ พันธุ์อ้อย บ่ว่าพันธุ์หยังนะครับ ที่มันลักษณะที่มันเด่นมันใหญ่ มันก็ให้ต้นนะครับ ให้เหง้าบ่หลายต้น แต่ละเหง้าแต่ละกอนะก็บ่หลายต้น บ่คือพวกขอนแก่น นะครับ ขนาดผมว่าผมปลูกห่างที่สุดแล้วครับ ในเขตพื้นที่แถวนี้ นะ ก็คือเมตรหกสิบ นะครับ ตีเฉลี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งก็คงสิฮู้นะครับ ว่ามันห่างคัก แทบตกใจเลยนะครับ คันอ้อยเกิดใหม่ๆนี่ หรือโผล่ดินใหม่ๆนะครับ คนผ่านไปผ่านมานะครับ ผ่านทางเขาก็เว้าให้คือกันว่า <coughs> มันห่างคัก มันห่างโพดนะครับ มันเกิน แม่นบ่ครับ แต่ผมก็คงจะเว้าอิหยังบ่ได้ จะเถียงเขาเจ้าบ่ได้นะครับ นั่นคือ ในแง่ตั้งความ เขาเอิ้นหยัง สันนิษฐานหรือการ ตั้งนะครับ ตั้งว่าเขาเอิ้นตั้งหยัง ตั้งโจทย์แต่ละคนมันบ่คือกันนะครับ การอ่านนะครับ การ คำนวณ นะครับ ของแต่ละคนอาจจะบ่คือกัน เฮาก็บ่สามารถไปอธิบายให้ ทุกคนนะครับ ได้เข้าใจได้ว่าการปลูกห่าง ระยะส่ำนี้นะครับ มันจะให้ผลผลิตได้ดีกว่าการปลูกถี่แบบใดนะครับ แตกต่างกันแบบใด การประหยัดท่อนพันธุ์เฮาได้ส่ำใด คือเฮาบ่สามารถอธิบายได้ชัดเจน นะครับ เขาจะอธิบายได้แค่เว้าออกไป และคนจะสนใจก็ต่อเมื่อ ติดตามคือคือพี่น้องนะครับ เขามาติดตามคอยเบิ่งคอยอันนั้นกันไป ที่แรกผมก็บ่ได้อยากได้ระดับนี้ครับ ผมอยากได้ประมาณสองเมตรเนาะแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้รับจ้างคือกันว่าเพิ่นกล้าโปรยเฮาบ่แต่เพิ่นก็ยังยังย้านๆหวั่นๆนะครับ ว่าอ้อยมันจะบ่ได้จำนวนตันที่ปานนี้ถึงขนาดนี้นะครับ เกณฑ์เฉลี่ยเนาะก็คือเว้าคลิปก่อนนะครับ มาเฉลี่ยจำนวนตันต่อไร่สูตรของผมเฮ็ดเทคนิคนะครับ อาจจะบ่ถึงคักนะครับบ่ถึงว่าอุปกรณ์เฮาบ่ดีนะครับบ่บ่ดีส่ำผู้อื่น ทุนเฮาอาจจะบ่ถึงผู้อื่นนะครับบ่หลายๆส่ำผู้อื่นของอุปกรณ์ต่างๆ มันบ่ได้พร้อมนะครับ ระยะเวลาการดูแลรักษาการเข้าไปบริหารจัดการนะครับ อาจจะบ่ถึงเวลานะครับบ่ได้เวลาพอสมควรปานใดแต่ว่าผลผลิตที่ออกมาแล้วนะครับกับผมก็ว่าถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ก่อนเบิ่งนะครับว่าอ้อยตอของอ้อยยักษ์เขียวมันเป็นจั่งใดนะครับ นี่ ผมก็บอกว่ามันบ่ได้ขี้เหร่นะครับ เห็นบ่อืมซูมเข้าเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ครับเกณฑ์เฉลี่ยผมเบิ่งแล้วบ่ได้ขี้เหร่นะครับบ่ได้ต่างจากชนิดอื่นบ่ได้พันธุ์อื่นบ่ได้ดอก แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าจั่งใดมันก็ห่าง มันให้ลูกมันให้ต้นน้อยกว่าพันธุ์อื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่บ้านนี่ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาคือเก่าล่ะครับคันปกตินะครับ อ้อยตัดได้ประมาณนี้แล้วนะก่อนก่อนจะให้มันเข้าประมาณตัดแล้วจักอย่าให้ดินมันแห้งซะครับฟ้าวคั่วเลยฟ้าวฝังขูดฝังริปเปอร์ฝังหยังไปนะซอยนะครับซอยให้เกะให้ดึงความชื้นขึ้นมาได้หลายๆกดริปเปอร์หรือว่าไผมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ก็เฮ็ดไปนะครับ แต่นี่คือผมปล่อยแล้วนะครับ ผมบ่มีอุปกรณ์นี่แหละข้อเสียของการบ่มีอุปกรณ์มันก็ดูแลรักษาบ่ทันช่วงที่นะครับเราก็ไปเค้นเอาช่วงพู้นล่ะครับ ช่วงมีฝนนะ ช่วงฝนมาดินซุ่มเรายังไปคั่วเอาอีกนะก็คอยท่าติดตามเบิ่งนะครับว่าอ้อยตอผมสิได้ส่ำใดเฉลี่ยต่อไร่เนาะเฉลี่ยตันต่อไร่มันสิได้ส่ำใดสำหรับอ้อยตอนะครับก็คร่าวสำหรับคลิปนี้นะครับกับเบายักษ์เขียวเพิ่นสำหรับที่มีไผก็เว้านะครับว่ามันให้ลูกมันบ่ให้ตอนะแต่เท่าที่ผมว่ามันก็ คืออ้อยพันธุ์อื่นล่ะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแต่แปลงแต่ละแปลงลางเทื่อมันก็บ่คือกันเนาะ หลายเจ้าเพิ่นก็ว่าแทบจะบ่เกิดเลยนะครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดมา แต่ว่าอยู่นี่คือเห็นนะครับ มันก็บ่ได้ว่าผมบ่ได้ว่ามันเสียหายเดะ เห็นบ่ ตอก็ได้นะ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะเอาไอ้มาวัดความห่างเบิ่งนะครับ ว่าระยะร่องมันแม่นคือผมผมว่าบ่ เพราะว่าตอนมีอ้อยนี่ ที่เฮ็ดคลิปขึ้นมาทีแรกนะครับ เราบ่ได้รู้ดอก มันก็บ่ได้ชัวร์เนาะ นี่คือเห็นแล้วนี่ครับ เห็นอ้อยโผล่จากดินบ่ทันคลุมดินปานใดนี่ เรามาวัดเราจะรู้เลยว่าความระยะห่างมันตกเท่าใดกันแน่นะครับ มันแม่นคือผมว่าบ่เนาะ ก็ฝากไว้ครับ สนใจเนาะ การลดต้นทุนและผลผลิตก็ถือว่าเห็นเฉลี่ยส่ำนี้ผมก็ว่ามันโอเคนะครับ มันบ่ได้น่าเกลียดเลย อาจจะดีกว่าหลายๆเจ้าก็เป็นได้เลยนะครับ ใช้ทุนน้อย ดูแลรักษาง่าย สะดวกสบายนะครับ ให้ผลผลิตที่พึงพอใจ อ้าว นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับ